จะเห็นว่าการเคลื่อนตัวทางการเมืองของพรรคเนี่ยนะครับ เราได้มียุทธศาสตร์ที่เราจะ มีโอกาสในการที่จะปักธงสสอีสานนะครับ ขณะนี้พรรคได้เดินยุทธศาสตร์ทั้งยุทธศาสตร์เชิงเดี่ยวและเชิงพันธมิตรที่เป็นข่าวไปแล้วนะครับ ในยุทธศาสตร์ผสมผสานทั้งสองส่วนนะครับก็คือเป้าหมายในการปักธงสสอีสานของพรรคนะครับ พรรคได้เดินถึงจุดที่เรามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับหลังจากทำงานกันมาเป็นปีแล้วเนี่ยว่า เราคิดว่าหลายพื้นที่เราจะปักธง นะครับกับภาคอีสานซึ่งมีความท้าทายของพรรคมาก ผมเชื่อพี่น้องชาวอีสานนั้นเนี่ย ส่วนหนึ่งต้องการการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่ามันเป็นเวลาของการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง และพรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ย เท่าที่เดินมานั้นเราไม่ได้มี สิ่งที่เป็นอุปสรรคกับความรู้สึกของพี่น้องชาวอีสานนะครับเราก็คือมือทำงาน นั้นจุดยืนของพรรคที่ท่านหัวหน้าพรรคพูดแล้วเราเป็นพรรคที่ตั้งใจเข้ามาทำงานและเราเสนอตัวเองเสนอบุคลากร เสนอกรอบความคิดที่จะแก้ปัญหาประเทศนะครับเราเชื่อมั่นว่าด้วยความตั้งใจอย่างนี้เนี่ยนะครับกับยุทธศาสตร์ของพรรคที่เดินไปจะทำให้เราปักธงสสอีสานได้ค่อนข้างมั่นใจนะครับ
น่าจะสักกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ใกล้ๆจะบอกให้นะครับใกล้ๆมาสัมภาษณ์ใหม่อีกทีนึงนะครับ
เดี๋ยวสัมมนาวันนี้เสร็จเดี๋ยวเราชัดเจนกัน
นะฮะ
ได้
ครับ
ค่ะโอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ว่าที่ผู้สมัครที่หนองคายอะค่ะตอนนี้เรามีหรือยัง
กำลังจะเปิดตัวครับขอเราอยู่ระหว่างการทำหลาย ยุทธศาสตร์รวมกันนะครับเร็วๆนี้คงจะเห็นนะครับ
ให้ครบทั้งทุกพื้นที่อีสานที่เรา
ติดตามต่อไป
มองไว้นะครับ
ผมตอบนิดเดียวมาหนองคายทำไมรู้ไหม
ค่ะ
เรามาเพราะเราเสียดาย ที่วันนี้หนองคายในสมัยที่พวกเราเริ่ม High Speed Train รถไฟฟ้าความเร็วสูงมาเชื่อมกับทางเวียงจันทน์ น่าเสียดายครับที่2ปีกว่าๆเกือบ3ปี สิ่งเหล่านี้ได้หายไปจากประเทศไทย ไม่งั้นวันนี้หนองคายจะไม่เป็นอย่างนี้ หนองคายจะเป็นหนองคายที่เป็น Hub ใหญ่ ของประเทศไทย แต่วันนี้มาแล้วเนี่ยกลายเป็นเวียงจันทน์เป็น Hub ใหญ่ ของการเชื่อมโยง เส้นทางสายไหม อันนี้เป็นความน่าเสียดายอย่างยิ่ง มาเพื่อบอกให้รู้ว่าถ้าพี่น้องชาวอีสานไว้วางใจพวกเรา หนองคายจะกลับมาเป็น Hub ใหญ่ นะครับจะเป็น Hub ทางเศรษฐกิจที่สำคัญและเป็นหมากเศรษฐกิจที่สำคัญยิ่งของพี่น้องอีสานน่าเสียดายครับที่ ผู้มีอำนาจปัจจุบันไม่ได้ทำ เราอาสากลับไปทำต่อครับนะครับ
ยังไม่ช้าใช่ไหมคะ
ก็ไม่ช้า
ไม่มีอะไรช้าเกินไปและเราจะปักธงเรื่องนี้แน่นอนและเป็นหนึ่งในนโยบายปักธงแน่นอนนะครับนี่คือการมาที่นี่ของพวกเราครับ
โอเคนะขอบคุณนะครับขอบคุณ
นะครับ